สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่น้องวันใหม่สิพามาเคลียร์ข้าวเด้อจ้ะ เอาข้าวออกตากเนาะ ชุดก็จะไม่ใช่ปัญหานะคะ ในการตากข้าวของแม่น้องวันใหม่เนาะ พอดีกลับมาจากวัดเด้อจ้า พี่น้องจ๋า กลับมาจากวัดแล้วก็ต้องมาทำหน้าที่ของเจ้าของค่ะ เคลียร์ข้าวฟ้าวเห็นแดดจ้ะ พอดีว่ามื้อนี้ก็สิบ่ค่อยแดดปานใดเนาะ แม่น้องวันใหม่ก็เลยฟ้าว ยังบ่ทันได้เปลี่ยนชุดอยู่เด้อจ้ะ ก็ฟ้าวมาเอาข้าวก่อนค่ะ ชุดก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเอาไปซักใหม่ก็หายแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาเคลียร์ข้าวจ้ะ เปิดผ้าเขียวออก อยู่บ้านแม่น้องวันใหม่เอิ้นผ้าเขียวเด้อ แต่ว่ามันก็ออกเป็นสีฟ้าๆ เนาะ ก็สิมีคาดเด้อจ้ะ คาดสำหรับเคลียร์ข้าวนะคะ คาดคู่ใจนะคะ เคลียร์ไปเรื่อยๆ เลยจ้ะ แม่น้องวันใหม่ก็สิปรับความเร็วแหน่เนาะ เพื่อที่สิให้มันเร็วขึ้นนะคะเนาะ ก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ เลยนะจ๊ะ เคลียร์ข้าวก็บ่ได้ยากดอกค่ะพี่น้องคะ เคลียร์ข้าวก็สิง่ายๆ เนาะ แค่ผึ่งลมเฉยๆ อันนี้ก็สิเป็นหม่องจอดรถของแม่น้องวันใหม่เนาะ ก็สิใส่ตากข้าว อันนี้เป็นข้าวแนวเด้อจ้า ที่ตากอยู่เนี่ย ก็เลยว่าตากหลายๆ หลายๆ ลมก็ได้ บ่แม่นหลายๆ แดดเนาะ เพราะว่าช่วงแม่น้องวันใหม่ตากข้าวนี่ฝนก็สิตกค่ะ ก็จะมีฝนตกบ้าง ก็เลยจำเป็นต้องตากไว้ในฮ่มเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็ใกล้เล้านำค่ะ เล้าก็สิอยู่ต่อหน้าเลยเด้อจ้ะ ก็สิสะดวกต่อการขนขึ้นนำจ้ะ หลายมื้อก็ซ่างมันเถาะ ตากอยู่เฮือนเจ้าของแหม ก็สิเคลียร์ไปเรื่อยๆ จ้ะ เคลียร์ข้าวนี่ก็สิบ่ได้ยากเลย สำหรับคนที่เคยเฮ็ดเนาะค่ะ ก็เคลียร์ให้มันเสมอซื่อๆ เกลี่ยให้เสมอ ไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะมากมาย สะออนแต่ใส่ชุดนี่ล่ะค่ะ ผู้ใดเขาเห็นเขาก็ท้วงค่ะ ว่าบ่ย้านชุดเปื้อนบ่ เคลียร์เรียบร้อยแล้วก็ดึงผ้าค่ะ ดึงผ้าให้มันตึงเนาะจ้ะ ที่ดึงผ้าให้มันตึงนี่ก็เพื่อที่จะสะดวกและง่าย นอกจากสิเคลียร์ให้ได้ง่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็ยังจะสะดวกเด้ค่ะ ข้าวเฮาก็สิบ่ได้สะดุดนะคะ เวลาเคลียร์คาดก็สิบ่สะดุด พอตาทำให้มันตึงแล้ว เฮาก็มาเคลียร์ให้มันเสมออีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ ก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ ล่ะค่ะ อันนี้ก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้จะเป็นฝั่งที่สอง อันนี้ก็เป็นหม่องจอดรถอีกคือกันค่ะ เป็นพื้นปูนเนาะ ไม่จำเป็นต้องใช้แดดเยอะเด้อ ถ้าตากข้าวพื้นปูนนะคะ ใส่ประมาณสามแดด แม่น้องวันใหม่ใส่สามลม สามลมสี่ลมก็เก็บได้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเขี่ยไปเรื่อยๆ นะคะ ตากข้าวอยู่ประมาณ 11 กระสอบค่ะ ก็จะเคลียร์ อันนี้ก็บ่ได้เอาออกไปให้มันโดนแดดสักเท่าไหร่นะคะ ให้อยู่ในชายคาเนาะ ฝนตกเด้อจ้ะ ไผเขาผ่านไปผ่านมาเขาจะกะสะออนชุดแม่น้องวันใหม่เนาะจ้ะเนาะ ว่าคือได้ใส่ชุดนี้มาเคลียร์ข้าว เพิ่นก็บ่ฮู้เลยว่าข้อยเฮ็ดคอนเทนต์อยู่เนาะ เคลียร์ไปก็สิแนมไปนำแหละจ้ะ เคลียร์ไปเรื่อยๆ เลย เสร็จเรียบร้อยก็จะพักแล้ว เคลียร์ไปเรื่อยๆ เคลียร์ข้าวนี่ก็ต้องให้มันบางเลยค่ะ ถ้ามันบ่บางความชื้นอยู่ข้างล่างข้าวเราก็จะไม่แห้งง่ายเนาะ ต้องเคลียร์ค่อยให้มันอันนั้น ให้มันเสมอค่ะ เคลียร์ให้มันเสมอมากที่สุดเนาะ เท่าที่เราจะทำได้ พื้นมันก็ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่เนาะ ห้องนี้ก็สิประมาณ 3 คูณ 3 เมตร ประมาณนี้ค่ะ ตากข้าวประมาณรอบนี้ประมาณ 4 กระสอบหรือ 5 กระสอบนี่แหละค่ะ ก็ค่อนข้างที่สิหนาแน่อยู่ แต่ก็เขี่ยบ่อยๆ ก็จะแห้งเร็วอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นปูนเนาะ แต่ติดอุปสรรคตรงที่ว่าฝนตกค่ะ ช่วงที่ตากข้าวฝนจะตกนะคะ ก็สิเขี่ยได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ใช้คาดเนาะ ใช้คาดเขี่ย เขี่ยไปปากก็สิงุบงิบงุบงิบเว้าอยู่เด้อค่ะ เว้ากับญาติๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดี